โอ้สวัสดีนะครับพี่ๆนะ ครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เคลือบเงาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้ว่าจะเคลือบแต่ว่า มันมืด นะครับดู ท้องฟ้า นะครับ มืดครึ้มนะครับเมื่อวานนี้ขัดเสร็จแล้วแต่ว่า จะลงเงาแล้ว ก็ยังดูสภาพอากาศเมื่อวานไม่มีแสงแดดเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่มีแสงแดดแต่ว่าตัดสินใจทำเลยนะครับว่า ก็ลองดูนะครับว่ามันจะเกิดฝ้าขาวหรือเปล่านะ ก็โอเคนะครับก็ เคลือบไปก็ ไม่เป็นฝ้านะทุกคน เพราะว่า ผมใช้หัวเชื้อไอ้ทินเนอร์เนาะ ผสมเข้าไป นะครับ มันเลยไม่เป็นฝ้าทุกคนโหเยี่ยมเลย นะผมรู้แล้วทีนี้นะครับ แดดไม่แดดไม่เกี่ยวครับ นะมีแดดไม่มีแดดก็คือได้หมดเลย เนาะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ก็คือพ่นได้ดูนะทุกคน นี่นะผมก็เคลือบเงาให้เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวดูวันนี้วันอะไร วันศุกร์ นะวันนี้วันศุกร์ก็ รอแห้งอีก วันศุกร์รอแห้งวันเสาร์ วันอาทิตย์ไล่ประกอบนะทุกคน วันอาทิตย์ไล่ประกอบแล้วก็น่าจะเป็นวันจันทร์น่าวันจันทร์น่าจะได้แพ็คส่งนะครับ วันจันทร์เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับงาน นี่ครับตัวงาน นี่งานไม้พยุง นะครับผมก็พอดีได้พื้นที่ตรงนี้ เนี่ยครับเคลือบเงาให้เลยนะเห็นเงา เคลือบเงาให้แล้วนี่พี่กล่องพี่ก่อนเงา พยุง ก็มีพยุงไฟดูหูทุกคนตัวนี้ ถ้าได้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะทำท้ายนะผมบอกว่า สุดจัดนะดู ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของแต่ว่ามีทักมาสอบถามแล้ว ตัวนี้ยุงไฟตัวนี้นะ ทักมาสอบถามแล้วแต่ว่าพี่เขารอตัดสินใจตอนผมประกอบเสร็จ นะว่ามันจะถูกใจเขาหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ยังคุยกันไว้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ของพี่วันชัย นี่ครับพี่วันชัย ตัวนี้ก็เป็นพยุง ตัวนี้เป็นพยุงลาย พยุงไฟ ตัวนั้นมันดำนะทุกคนดำไฟมันได้ข้างหนึ่งตัวนี้ดำนะ อันนี้ดำข้างนี้จะดำเห็นไหมข้างนี้จะดำได้ข้างหนึ่ง อันนี้ลายตัวนี้ลายไฟเลยแหละ ไม่ดำ นี่ไง สีแบบเจี๊ยดของพี่วันชัยเดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จอีกทีนึงเด็ด แล้วก็ตัวนี้ของพี่เอ็ม นี่เป็นชิงชัน ดูลาย สุดๆนะครับลาย เห็นตัวจริงแล้วโอ้ยเด็ดกว่าแน่นอนในรูปแน่นอนในคลิปแน่นอน ดูลายฝั่งนี้เดี๋ยวดูดิ เคลือบเงาให้วิ่ง ตัวนี้ผมปักบูทให้ทุกตัวนะทุกคน นะทีนี้เซฟข้างจะมีบูทนะผมจะปักบูทไปให้เลยนะทีนี้ จะปักบูทให้ทุกตัวนะที่เป็นเซฟข้าง นะครับที่เป็นงานศูนย์ เราจะปัก บูทไปเลยตีบูทให้เลยนะครับ นี่ก็ของพี่นักล่า เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้กระพี้เขาควาย เงาเงา เงาเงาเลย นี่ครับสวยแน่นอนรอดูไปตอนประกอบเสร็จอีกทีนึง ตัวนี้ของพี่เปา เดี๋ยวให้ดูพี่เขาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ตัวนี้นี่ไง ของพี่นักล่าพี่เขาเปลี่ยนลาย เปลี่ยนชื่อลายรอบหนึ่งผมหาไม่เจอพอดีมี เป็นเพื่อนเขาในเฟซเขาเปลี่ยนห้ามอย่าเปลี่ยนชื่อลายนะทุกคน นะแจ้งลูกค้าถ้าเปลี่ยนชื่อลายแล้วผมค้นหาเวลาผมจะทักหาลูกค้าแล้ว ผมจะติดต่อลูกค้าไม่ได้ เนาะ นอกจากลูกค้าจะทักมาหาผมได้แต่เวลาผมจะทักหาลูกค้าทักไม่ได้นะเพราะว่าบางทีมันหาไม่เจอไงมันอยู่นาน นี่ก็ของพี่เปาดู นี่ สุดๆดูลาย โอ้ถ้ามาดูตัวจริงนะสวยกว่าในนี้แน่นอน นี่มันจะเป็นลายแทรกๆตรงนี้โหสวยๆยิ่งทั่วฝั่งนี้เห็นไหม ยิ่งถ้าโดนแดดนะ ลายนี่สุดจัด ตัวนี้ก็เป็นท้ายเปล่า ก็เดี๋ยวส่งให้ก็เคลือบแล้ว พี่เขาอยู่สกลนครเหมือนกันตัวนี้ ก็ขอบคุณมากๆที่อุดหนุน นะครับคนบ้านเดียวกัน ที่อุดหนุน นะครับขอบคุณมากๆ นะครับสวยงาม ช่ำๆตัวนี้ก็ตัวว่างครับตัวนี้ ก็มีลูกค้าทักมาจีบอยู่นี่ ตัวนี้ผมทำสีด้าน ถ้าไม่ออกผมก็จะเก็บไว้ เอาไว้ ยิง เป็นชิงชันม่วงๆนะตัวนี้ออกม่วงๆหน่อย ทำสีด้านนะนี่ โอ้แจ่ม ฝังบูทเรียบร้อยทำสีด้าน เป็นชิงชัน นี่ครับตัวราง ก็ด้าน นะครับ แต่มันจะออกสีขาวๆนะผมต้องได้พ่นใหม่ก็คือ แล้วก็ตัวนี้ของพี่อาร์ต นะ ก็ทำเป็นสีเงาให้ทีแรกว่าจะทำสีด้านให้ไม่เอาเพราะว่ามันขาวมันจะเป็นสีขาวๆเนาะ มันออกสีขาวๆเพราะมันไม่มีแดดนะพ่นด้านนี่ผมยังจะพ่นใหม่อยู่นะมันออกขาวๆ ของพี่อาร์ตก็เลยทำเป็นตัวเงาให้ไปเลย นะครับ ประดู่ แจ่มๆเลย นี่ รอดูตอนผมประกอบเสร็จแน่นอนเต็มลำเต็มลำเต็มระบบเนี่ยโหเด็ดเด็ดแน่นอนครับผมนะสวย นะสวยแล้วก็ ตัวนี้ นี่ของพี่แจ็ค ลง เคลือบเงาแล้วเขายังแจ่มมา ตาไม้ ดูลายตัวนี้ นี่ให้ดูทรงเอ้ยแดงแป๊ด แล้วก็ตัวนี้ของพี่ทูน เป็นมือสอดตัวนี้ มือสอดอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ผมยังจับไม่ได้ถนัดนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งทำสีเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะ เดี๋ยวเวลาทำเสร็จประกอบอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ตัวนี้ของพี่ดินอาลาดิน นี่ครับ ฝั่งบูทให้เรียบร้อยตีบูท ตัวนี้ก็เป็นท้ายเปล่าของลูกค้าพี่เขาสั่งมา แล้วก็มีผ่ายิงหนูตัวนี้ว่างเนาะ นี่เป็นงานไม้มะลิ นะครับ2,000 2,200นี่ งานไม้มะลิ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ดูลาย เนี่ย ดูฝั่งนี้มั้ง นี่ เป็นงานไม้มะลินะครับ ราคาแพงตัวรางครับนี่ไงตัวราง เดี๋ยวผมจะแขวนไว้ให้รอแห้งอีกวันหนึ่งนะทุกคน ครับรอแห้งอีกวันหนึ่ง ในจังหวะที่รอแห้งผมก็จะเตรียมอะไรเตรียมทุกอย่างไว้รอ นะครับ แล้วก็รอประกอบ เห็นไหมทำสีด้านแล้วมันแบบเนี้ยมันจะออกสีขาวๆจริงๆในโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยเห็นนะถ้าตัวจริงมันจะเป็นสีขาวๆนะทุกคน นี่ไง ก็เลยที่ไม่ทำให้พี่อาร์ตเพราะว่ามันเป็นขาวๆเนี่ยมันต้องได้ทำใหม่ นะครับมันไม่มีแดด มันจะเลยขาวๆ สีขาวๆเนี่ย ก็เลยไม่เอานะครับ ก็เลยเคลือบเงาพี่เขานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับผลงาน นะครับสำหรับผลงาน ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับตามที่ผมนัดหมายนะทุกคน หลังจากที่ทุกคนรอมาก็ 2-3 เดือนเนาะ กว่าจะเสร็จ นะครับทั้ง นี้ก็อีกแป๊บเดียววันจันทร์วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์จันทร์3 วันนะครับอีก3 วันนะครับผม3 วันได้ชมตัวจริงแน่นอนบัดทีนี้ ได้เดินทางทุกคน นี่เลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆนะท่านไหนสนใจหน้าไม้ยิงปลานะครับ ก็สามารถสั่งผมได้เลยนะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 2,700 บาทนะ จะเป็นงานยกยิง <coughs> จะเป็นงานยกยิงแบบนี้นะครับ งานยกยิงแบบนี้แต่ว่าเป็นไม้ประดู่นะครับเป็นไม้ประดู่ ราคาแล้วก็ราคาออปชั่นนะครับลูกค้าอยากแต่งอะไรเพิ่มมันก็ต้องเพิ่มตามเนื้อไม้ ตามของแต่งนะทุกคน เนาะราคาก็คือยกยิง 2,700 ตัวกำคอไม้ประดู่แบบนี้ นะครับก็คือเป็นสเปคปกติไม่ได้แต่งเติมอะไรก็คือ 2,900 ตัวมือสอด นะพูดถึงจะเป็นราคาประดู่ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นตัวมือสอดแบบนี้ นะครับจะอยู่ที่ 3,400 กำคอคานเหวี่ยงคลาสสิกนี้ก็คือ 2,900 เหมือนกัน ถ้าเป็นกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่แบบนี้ นะครับครอบเลส นะครับจะอยู่ที่ 3,200 นะครับ ก็คือลูกค้าอยากได้เป็นไม้อะไรก็ มีทุกไม้มีทุกไม้นะครับ มีทุกไม้ก็คือ ก็เพิ่มตามราคา ไม้แล้วแต่ไม้นะครับ มีกระพี้เขาควายก็แบบนี้ นะครับมีกระพี้เขาควาย เนี่ย กระพี้เขาควายก็จะเป็นประมาณนี้ออกดำๆน้ำตาลดำๆพยุงชิงชัน นะครับชิงชัน มะลิด นะครับผม ลูกค้าสนใจแบบไหนก็ ทักมาเลยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทรก็ 098 625 3806 นะครับ เบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดตามทางเพจ Facebook ก็อิสระภาพนะครับ อิสระเว้นวรรคภาพ อิสระภาพเนาะ หรือจะทางช่องไหนได้ติดตามได้หมด ผมมีทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางเพจก็ช่างเสสกลนะครับ หน้าไม้ นะครับ อุปกรณ์หาปลา ชื่อเพจเนาะ แล้วก็ทาง TikTok ก็สามารถไปติดตามได้เลยทางมีทุกช่องทางนะทุกคนก็คือลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับงานผมแต่บางช่องบางทีก็อัปเดตเป็น บางอย่างนะครับ บางทีก็เหมือน YouTube นี่แหละครับ บางทีก็นานๆทีลงบางถ้าเป็นพวกทางเพจ Facebook แบบนี้ก็ จะลงบ่อยหน่อย เนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะนะครับ ลูกค้า ทุกๆท่านเนาะที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานนะครับ ที่อุดหนุนผลงานแล้วก็ฝากพี่ๆนะช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ อุดหนุนผลงานของผมด้วยนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้อง ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ